รางวัลที่2ที่3ที่4และที่5ออกไปครบแล้วต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งและรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลลาดกระบัง6โดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันแล้วจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าสำหรับรางวัลที่1จะออกเป็นลำดับสุดท้ายการออกรางวัลด้วยวิธีนี้ผู้ทำการออกรางวัลจะเป็นกรรมการทั้งหมดโดยประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมา6ท่านว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัลขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำหมายเลขกรรมการเข้าใส่ในภาชนะทรงกลมเพื่อให้ประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละ1หมายเลขค่ะ ท่านประธานกรรมการในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากรองอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานนางบุญบันดาลยุวนสิริค่ะ ค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลข1ค่ะกรรมการออกรางวัลท่านแรกนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข1ผู้ช่วยศาสตราจารย์อภัสราเทพจำนงรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ กรรมการท่านที่2ได้แก่กรรมการหมายเลข9นะคะ ผู้แทนสื่อมวลชน นักจัดรายการวิทยุคลื่นครูฟาเรนไฮต์93นางสาวรังรองวรรณรสค่ะ กรรมการท่านที่3ได้แก่กรรมการหมายเลข8นะคะเป็นผู้แทนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายวิสุทธิพัฒน์อนันตรสุชาติค่ะ กรรมการท่านที่4ได้แก่กรรมการหมายเลข3นางสาวพรทิพย์สุภาผล นักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการพิเศษสำนักงานตรวจสอบภายในกรมทางหลวงค่ะ กรรมการท่านที่5นะคะได้แก่กรรมการหมาย นายสุทนศรีดารนพค่ะ และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข7ค่ะผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายสายันพันแพทย์ค่ะ เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะคะ ในลำดับต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข1ถึง6ให้กรรมการออกรางวัลท่านละ1หมายเลขเพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายค่ะ ค่ะเมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านนะคะติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่แต่ละท่านนั้นได้รับโดยการนำของเลขานุการค่ะ หลังจากนั้นนะคะท่านประธานกรรมการจะตรวจความเรียบร้อยของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัล ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วย EOD โดยใช้อุปกรณ์ตรวจสอบโลหะแบบมือถือเมื่อตรวจพบโลหะจะมีเสียงสัญญาณและไฟสีแดงปรากฏขึ้น ขอเชิญตรวจสอบอุปกรณ์ได้เลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะคะประกอบด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลมตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลขลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึง9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งประชาชนที่สนใจซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลและได้ทำการลงทะเบียนแล้วทราบว่าสำนักงานจะเปิดให้ทำการซื้อสลากงวดวันที่1สิงหาคม 2559 และจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่16สิงหาคม 2559 ตั้งแต่วันที่18ถึง19กรกฎาคม 2559 ผ่านช่องทางต่างๆได้แก่ที่ทำการธนาคารกรุงไทยทุกสาขาในเวลาเปิดทำการตู้ ATM และระบบเน็ตแบงก์ของธนาคารกรุงไทยในคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือตั้งแต่เวลา 8:15 น.ถึงเวลา 15 น.ทั้งนี้หากสลากซื้องวดวันที่1สิงหาคม 2559 จำหน่ายไม่หมดจะปิดระบบการจำหน่ายสลากซื้อในเวลา 15 น.ของวันที่ 18 กรกฎาคม 2559 และจะเปิดระบบให้จองสลากงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2559 ในวันที่ 19 กรกฎาคม 2559 ตั้งแต่เวลา 8:15 น.ถึง 12 น.ค่ะโดยจะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝาก ก่อนเวลา 18 น.ของวันที่ 17 กรกฎาคม 2559 นะคะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนที่จะบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง6หลักครั้งละ1ลูกโดยเริ่มจากหมายเลข1ค่ะ หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5เมื่อเจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลข1ถึง5ไปแล้วนะคะจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันครั้งหนึ่งก่อนค่ะ ต่อไป จะแสดงลูกบอลหมายเลข6ค่ะ หมายเลข7หมายเลข8 หมายเลข9และหมายเลขสุดท้ายนะคะหมายเลข0เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้ว จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง6หลักให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5และหลักที่6รวมด้วยกัน6หลักเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมจากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วนะคะก็จะเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งจำนวน 2,000 รางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3หลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก 7 3 4 7 3 4ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก7 3 4ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่5หลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก5 5 2 5 5 2ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก5 5 2รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งจำนวน 2,000 รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่4หลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก9 2 5 9 2 5ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก9 2 5ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3หลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก1 5 8 1 5 8ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก1 5 8รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้ง ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งจำนวน 10,000 รางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 1,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายสายันพันแพทย์และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบผู้ช่วยศาสตราจารย์อภัสราเทพจำนงรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 เลขที่ออก 5 5 5 5 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 เลขที่ออก 5 5 รางวัลเลขหน้า3ตัว รางวัลเลขท้าย3ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้ว ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1มี1รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ3ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ 50,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้ง6ลูก แล้วท่านประธานก็จะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหากนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำการออกรางวัลสลากสัญจร ณ ศาลาประชาคมยงใจยุทธ ศาลากลางจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ประชาชนที่สนใจรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา และทางสถานี รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ และสถานีวิทยุสปริงเรดิโอ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งให้ทราบว่าสำนักงานจะหยุดทำการในวันที่ 18-20 กรกฎาคม 2559 เนื่องในเป็นวันหยุดกรณีพิเศษวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชา ท่านที่ถูกรางวัลสามารถติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ในวันพฤหัสบดีที่ 21 กรกฎาคม 2559 โดยขอให้ท่านตรวจผลรางวัลโดยละเอียดทุกรางวัลค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้แก่นางบุญบันดาลยุวณสิริรองอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ ได้หมายเลข3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนสื่อมวลชนนักจัดรายการวิทยุคลื่นคูฟาเรนไฮต์93นางสาวรังรองวรรณรสจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนางสาวพรทิพย์สุภาผลนักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการพิเศษสำนักงานตรวจสอบภายในกรมทางหลวงจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข4ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนจากกระทรวงการคลังนายสุทนศรีดารนพจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้ช่วยศาสตราจารย์อภัสราเทพจำนงรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก10นะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข6กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายสายันพันแพทย์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายได้แก่กรรมการหมายเลข1ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายวิสิทธิพัฒน์อนันตรสุชาติจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่1งวดประจำวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2559เลขที่ออก4 4 9 7 6 4 4 4 9 7 6 4ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่1งวดประจำวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2559เลขที่ออก4 4 9 7 6 4โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงจำนวน2รางวัลเลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข4 4 9 7 6 3 4 4 9 7 6 3และ4 4 9 7 6 5 4 4 9 7 6 5รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว